ตอบคำถามให้พี่ เอฟ ซี นะคะ ที่ถามมาว่า อ่า เวลา เวลาคนหม้อข้าวต้องคนจนกว่าข้าวจะสุกเลยไหม อ่า ไม่ได้คนนานขนาดนั้นนะคะ ก็คือว่าพอหม้อข้าวเดือดจัดๆนะคะ เราก็ให้รีบคนเลยนะคะ ให้รีบคนหม้อข้าวเลย คนไปจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ พอน้ำแห้งแล้วเราก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ รอ รอสักพักหนึ่งนะคะ หม้อข้าวก็จะดีดนะคะ หลังจากที่หม้อข้าวดีดแล้ว เราก็ยังไม่ถอดปลั๊กหม้อข้าวนะคะ อ่า ต้องรอให้ผ่านไปประมาณ สักสิบนาทีก่อนค่อยถอดปลั๊กหม้อข้าวออกนะคะ พอถอดปลั๊กหม้อข้าวออกแล้ว เราก็ยังไม่ต้องไปเปิดฝาหม้อนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ข้าวดีดแล้วข้าวมันจะเหมือนยังไม่สุกนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปเปิดฝาหม้อให้ให้ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่ ดึงปลั๊กออกนะคะ นับนับเวลาต่ออีกนะคะ จากที่ดึงปลั๊กออกก็คือนับไปอีกประมาณสิบนาทีนะคะ สิบนาทีเราถึงจะมาเปิดหม้อข้าว แล้วก็ใช้พายโยงข้าวขึ้นนะคะ กับข้าว จากบน ลงล่างจากล่างขึ้นบนนะคะ อ่า พอโยงข้าวเสร็จเราก็ปิด ฝาหม้อข้าวไว้เหมือนเดิม ถ้ายังไม่มีลูกค้านะคะ ก็ คือหลายคนสงสัยเนาะวิธีการคนหม้อข้าวต้องต้องคนแบบไหนนะคะ ก็อย่างที่ข้าวมันไก่หน้ามอเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะ ก็คือให้ ให้หม้อข้าวเดือดจัดๆนะคะ คือเราจะคนหม้อข้าวอยู่ประมาณ สองถึงสามรอบนะคะ ก็คือรอบแรกเราเอาข้าวใส่ในหม้อเราก็จะคนเพื่อให้เครื่องปรุง และส่วนผสมต่างๆมันละลายเข้ากันดีนะคะ พอรอบที่สองก็ผ่านไปอ่าหลังจากที่เราอ่ากดสวิตช์หม้อข้าวก็คือประมาณ แปดถึงสิบนาทีเราก็จะมาคนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็คนรอบสุดท้ายคือตอนที่หม้อข้าวเดือดจัดๆนะคะ ก็อย่า อย่ารอจนน้ำแห้งนะคะ รอบสุดท้ายคือพอ พออ่าหม้อ ข้าวเราเดือดจัดๆให้เรารีบคนได้เลยนะคะ ก็คือคนไปจนน้ำแห้ง พอน้ำแห้งก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ ก็รอหม้อข้าวดีด หม้อข้าวดีดก็ยังไม่ต้องถอดปลั๊กนะคะ รอสิบนาที ครบสิบนาทีก็ถอดปลั๊กออกนะคะ แล้วก็นับต่อไปอีกสิบนาที เราถึงจะมาโยงข้าวขึ้นนะคะ ข้าวมันไก่ของเราก็ถึงจะสุกและก็เป็นเม็ดสวยนะคะ ก็มาตอบคอมเมนต์ให้สำหรับ พี เอฟ ซี นะคะ ที่สงสัยแล้วก็ถามข้าวมันไก่เข้ามาเกี่ยวกับวิธีการหุงข้าวนะคะ วันนี้ก็มาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับวิธีการหุงข้าวมันไก่แค่นี้นะคะ